เข้าได้แล้วหายห่วง
ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา 14 นาฬิกาเอ้ย 16:12 นาทีกี่นาทีวะ ไม่รู้แหละ ตอนนี้คุณบุญรอดก็เข้าสู่อาการภาวะปกติแล้ว กินต้มจืดลูกลอกไปแล้วอย่างอร่อยอร่อย แล้วเราก็มีสาวปริศนาโผล่ขึ้นมาแบบ
หมดสไลเดอร์
แปลน
No.
แปลนแปลน เราได้ยินเสียงประหลาดเกิดขึ้น
เดี๋ยวเรางอก็
แหน่แล้วแม่แน่มาแหละ
อยู่นี่หมดแล้ว ก่อนที่กูจะ
นี่เหรอ
ลูกงอเปลี่ยนกัน
เอาแล้วในถุงแม่น่ะ
เออเปิ้นมีอยู่ถามมันพ้องพออีแหวน
ถ้าอยู่นี่สักหลายวันนี่หมดเลย งอกนะ
นวด
กันลูกงอก
งอก็ใจนี่
ใจแค่อย่างกันลูกงอก
เอาไหมเอาไหม หำใหญ่ขึ้นก็ซะ
อุ๊ยสาวปริศนาลามก อุ๊ย เหนียงของเธอออกแบบไร้เหตุผล
ไม่สน
<coughs> อย่ามือไปหยิบของอันนี้คุณพ่อล่ะ
ไม่หยิบดู
เออ เอ
นี่อย่างนะ
เนี่ยจะหยิบกินอีกแล้วเนี่ยทุกคน
พัก
แชร์เดี๋ยวเราจะต้องแชร์และอัพลง